แล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพแข็งแรงนี่นะพระคุ้มครองอยู่ตรงนี้นะอ่า แหมเพิ่งจะมาบอก
ถามข้อแรกมีอยู่ว่า
ตอบไม่ได้ แม้แต่ตัวเองยังไม่รู้จักเลยเชื่อว่าเชื่อว่าอย่างนั้นนะ
ใช่กันไม่รู้จัก
คุณเป็นคนประเภทไหน
กันเหรอครับ
ไม่รู้ทั้งหมดที่นั่งอยู่เนี่ยถ้าโดนคำถามว่าคุณเป็นคนประเภทไหน
น่ารักครับยาก
มันก็ยกตัวเองเหมือนกัน
เอาเหรอไม่รู้
น่ารักเหรอ เดี๋ยวดูก่อนไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า งั้นจับมือหน่อยขอโทษที
เออ
ขอโทษทีที่ลืมคนหล่อได้
เอ้ยโอ้โห
เออ
คนหล่อลวง
มาจับมงจับมือ
คนหล่อลวง
หล่อลวง
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นศัพท์ใหม่ที่เขาเพิ่งสอนเรา
อ๋อเหรอ
หล่อลวงนะ
หล่อลวงแปลว่าอะไร
หล่อลวงเหรอะครับ
เดี๋ยวขอข้าวต้อง
ใครเด็ดผักน้องกัน
กัน
แล้วใครตำน้ำพริก
ย่าแล้วใครกิน
ยาก กัน
แม่
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยทำอะไรกัน
ครับถ่ายได้ครับ
อืมถ่ายรูป
อ่ะเสร็จยังครับ
ไปแล้วมันต้องเก้าเก้าชิดเก้าชิด ไปเร็ว
ยิงทนงและถือว่าทรงศักดิ์
เธออย่าไป
อัญชลี เราบอกแล้วไงว่าเราจะไป
อย่าไป
เฮ้ย
อย่าไปเลย
อัญชลี พี่ตื้อจริงๆเลยอ่ะ
เออไปเลยไป
อ้าว